เดินทางมาถึงคู่นี้เป็นคู่ ไล่มองจริงอ่ะ
อ่าไปไล่กติต่อเต่าเพชรชมแพต่อยคู่ไหนครับ
นี่ อยู่ประมาณ
ครับไป
ประมาณสิบเก้ายี่สิบแปดสิบเก้ายี่สิบประมาณนี้
ครับ กับไบรท์เพชรบูรพาครับ ครับขอบคุณเสียเบิร์ดนะครับเพื่อนรักอบตจ้อนครับสำหรับครับขาวจัวหน้าเตี้ยครับเพชรเตชินครับ
ครับ
น้ำหนักยี่สิบห้ากิโลครับไบรท์เพชรบูรพาครับ
เยอะ
อ๋อ
แต่ก็เลยคนมีตังคนมีตังที่ช่วยออกต่อไปเยอะ
ครับ
เนี่ย บนเวทีกำลังไหว้ครูครับ ใครอ่ะ ไล่มองจริงอ่ะ
อ่าไปไล่กติต่อเต่าเพชรชมแพต่อยคู่ไหนครับ
นี่ อยู่ประมาณ
ครับไป
ประมาณสิบเก้ายี่สิบแปดสิบเก้ายี่สิบประมาณนี้
ครับ อ่าครับขาวจัวหน้าเตี้ยครับเพชรเตชินครับ
ครับ
น้ำหนักยี่สิบห้ากิโลครับไบรท์เพชรบูรพาครับ ครับขอบคุณเสียเบิร์ดนะครับเพื่อนรักอบตจ้อนครับสนับสนุนจอโปรเจคเตอร์นะครับ
ครับ
มาให้ครับเห็นนะครับคู่มวยใครต่อยกับใครนี่ไม่ต้องถามนะครับ
อ่า
ดูเอาเองเลยครับที่จอโปรเจคเตอร์ใหญ่อลังการครับ
ผมผมมาที่ของโทษได้ก็ขอบคุณน้องชายอตจ้อน ขอบคุณหลานชาย นะที่ ติดต่อพูดคุยกับผมให้มาบรรยายมวยที่คลองทั่วต้องขอบคุณน้องชายอตจ้อนแล้วก็หลานชายด้วยนะครับ
ครับครับขอบคุณครับ เอาละครับมาดูการไล่ลำไหว้ครูครับของเพชรเตชินแล้วก็ ลีลาการไหว้ครูของใบเพชรบุรพาครับ มาไหว้ครูครับแมว ผมสะบัดหางแมวฝ่ายน้ำเงินนี่ฝ่ายแดงนี่ย่างสามขุมกับเพชรเตชิน แบงค์ทองคำใต้เพชรบุรีครับไฟที่แล้วนี่ชกมาชนะสวยงามครับที่ตะเคียนทองของครูครับ วันนั้นครับ
ศิลปะการเล่นลำ ไหว้ครูคือศาสตร์คือศิลป์ ของกีฬามวยไทย ถือว่าเป็นศาสตร์เป็นศิลป์ มีท่าทาง ลีลาต่างๆท่าทางต่างๆ ในการ อ่อนช้อยในการไล่ลำที่อ่อนช้อยประกอบด้วยท่าต่างๆ
ครับ ครับแล้วก็เป็นการ warm up ในตัวครับ ก่อนที่จะทำการชก
ก็ถ้าเป็นวิทยาศาสตร์การกีฬาครับก็บอกว่าเป็นการ warm up ร่างกายก่อนที่จะลงแข่งขันกีฬาทุกๆประเภทต้องมีการ warm up ร่างกาย
อ่าแล้วก็พระรามแผลงศรแล้ว
อ้าว
<laughs> พระรามแผลงศรครับลูกดอกที่หนึ่งดอกที่สอง ไม่โดน <laughs> ดอกที่สามต้องดอกร้อยละยี่สิบ โอ้จับหักเช็ดเลย เพชรเตชินจับหักเช็ดเลย
ไอ้ เขาเรียกว่า
เอาละครับเรียบร้อยครับโรงเรียนวัดทองทั่ว <laughs> แม่ขอบคุณพ่อของวิวเพชรโกศลด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ วิวเพชรโกศลนะขอบคุณนะครับขอบคุณเจเพชรโกศลด้วย
ครับ
อ่าไป ค้าแข่งไปชกอยู่ญี่ปุ่น
พักสองครับ
อ่าห้ายกสองพักสองครับมาบรรดาท่านเซียนเซียนก็จะได้ขยับไปมาได้ยะ
ครับ
<laughs> เออสามยกมันขยับไม่ได้ก็รู้อยู่
ก็มวยคู่นี้ถือว่าเป็นทั้งคู่แล้วก็ผ่านการชกมามากทั้งคู่
โชคโชนครับ
ก็เลยเอาห้ายกสองพักสองเลยครับ
กระดูกพอๆกันครับแกร่งพอกันแล้วครับ ครับก็สามแยกน้ำเมืองตราดจะมีงานนะครับยี่สิบหก ยี่สิบหกเมษายนถึงห้าพฤษภาคมนะครับ
ครับ
จองรถขายของได้ที่คุณดำอ่างทอง ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก หก เจ็ด แปด ห้าครับอ่าครับจบข่าวสั้นครับ จบข่าวสั้นครับมาเตียตัดไม่มีเอวครับเพชรเตชินได้เปรียบตรงนี้ไม่มีเอวว่าไอ้ไบรท์จะรัดเอวตีนี่จะรัดไม่ได้ครับอ่า แล้วก็แถม แถมไม่มีคอยด้วยครับให้เตะก้านคอด้วย ไบรท์เตะเพชรเตชินเตะต่อยเปรี้ยง มาครับจะเตะจะรัดเอวรัดเตะเพชรเตชินลำบาก ไม่มีก้านคอให้เตะด้วย อ่านะครับ ไบรท์ครับ ไบรท์ฉากไปฉากมาเอ้าเฮ้ยเด็กอะไรไปยุงหลัง <laughs> เอาเด็กอะไรไปยุงหลังครับระวังนะครับ ครับดูยกที่หนึ่งครับเพชรเตชินขยับเข้ามาหา ไบรท์ทำยังไงครับไบรท์ ออกเลยครับมา ครับอย่างประหยัดอาวุธครับออกไปเลย <laughs> ปังนี่แหละเจอกันกลางอากาศโอ้โห ครับเพชรเตชินก็ออกแข้งครับมา ไบรท์ก็ออกแข้งครับขวากับซ้ายครับชนกันไปคู่ทุกคู่นี้ครับชก ครับกรรมการก็ หัวหน้าชุดพรพระล่วงครับ วัชรบดินทร์รังสีสุริยัน อ่าครับขึ้นห้ามเองครับคู่นี้ครับ อ่าแล้วครับแม่ดึงจังหวะดูครับกรรมการ หัวหน้าชุดเพชรเตชิน อ่ากับหัวหน้าชุดวัชรบดินทร์ครับโอ้โห ถอนลากถอนโคนครับแม่ ถอนลากถอนโคนก็แบบนี้ครับแม่ เล่นจะเอายาฆ่าต่อโอ้ลงอีกแล้วเพชรเตชิน อ่าก้นจำเป้า โอ้โห ว่าเอาหมดยก เอาครับเพชรเตชินเดินเบียดเข้ามาหาครับ มายังกับรถแท็กซี่จันขุมสมัยก่อนแม่ เฮ้ย ตลกบอลก็จะได้มุมน้ำเงินครับ ไบรเพชรบุรพาไว้ลุกขึ้นมา กลืนน้ำลายเอือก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 เพชรเตชินทิ้งระเบิดจึง ว่าจะแม่จับจะตีแทงแทงไม่ได้ครับไม่มีจังหวะแม่กรรมการพัชรบดินทร์รังสีสุริยาห้ามซะก่อนว่า ไว้เตะขวาโอ้โหเพชรเตชินเอาขาล่อไปนอกเชือก ย่า อากลับมาดูกันต่อครับเฮ้โอ้โห อาทิ้งระเบิดตึ้งเพชรเตชินว่าไว้แม่ไม่เคาะยังกับเด็กทุเรียนหมอนทองแก่เรียก ทุเรียนนี่ชอบแก่ๆกันก็มาแต่ถ้าสาวๆนี่ชอบอ้ออ่อนๆตัดทุเรียนอ่อนผิดกฎหมายแต่ว่าว่ามีเมียเด็กไม่ผิดกฎหมายเนี่ยแต่ต้องอายุให้มันได้นะครับมาต้องเลยสิบเจ็ดปีไปแล้วอ่า อ่ากับไฟทำยังไงกับไฟ มาทำลาโอ้โหมาแล้วก็บินมาปัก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 เพชรเตชินกอดว่าแข้งขวาทีนึง ปับปับโอ้โหพลิกไปพลิกมายังกับกล้วยปิ้งโอ้โหย่า อ๋อครับขอบคุณการกีฬาจังหวัดตราดนะครับในการจัดมวยครับนมัสการพระอาจารย์วัดทองทั่วนะครับว่าไอ้ไอ้เดี๋ยวไปขับไปขับไปขับเพชรเตชิน ว่า อ่าครับมา เพชรเตชินเต้นแข็งแข็งตั้งแต่ตำข้าวว่า มาครับมาแทงเข่าได้สองทีเบาๆครับดูกันต่อวิ่งเข้ามาหาแล้วโอ้โห ทุกทางเป็นลูกขนมครับ โอ้โห ก็ทำโอ้โห โอ้โหผู้พิชิตความเจ็บปวดครับ นายกสมาคมนักลงทุนแห่งวัดทองทั่วครับ โอ้โห อำเภอขลุงจันทบุรีด้วยนะครับ
แม่ถือว่าวันนี้โชคดีฮะได้มา คู่กับอาจารย์เชนนักพากย์ฝีปากเอกจากขุงจันทบุรี
ครับ
ได้มาคู่กันวันนี้ครับ
อ่า อ่าจับชกครับยกต่อไปครับยกที่สามครับว่าท่านวัชรบดินทร์ครับรังสีสุริยนต์ครับน้ำกระจายเป็นสายรุ่งพึ่งแรงแสงมรกตโอ้โห ว้า อาเพชรเตชินเนี่ยแนวนอนเยอะแนวอย่าแนวตั้งวันนี้ไม่รู้เป็นยังไงครับแนวนอนเยอะกว่าแนวตั้งว้า ลุกจะบึ๊บว้า อาแทงเข่าตึ๊กตึ๊ก แมวเข้าโค้งแม่ตีเข่าเข้าโค้งครับโอ้โห มาโค้งของนารายณ์สมัยก่อนครับ รถผ้าป่ากรุงเทพท่วมครับโอ้ อย่าไปพูดถึงมันกันนานแล้วครับ ปัง ว่าเพชรเตชินโอ้ น่ารำคาญใจครับ โอ้โหครับแกลูกเขาตีครับ ว่าโป่งตีครับยามสามลงแล้วโอ้โห ว้า ใบเพชรบูรพาครับว้าวางแข้งตูม ครับโอ้โหแล้วก็พลิ้วว้าพลิ้วพลิ้วแล้วถึงว้าดาวกระจายโอ้โหเอาแย่ เอาครับดูกันต่อครับเพชร เพชรเตชินสวมหมวกกันน็อก มาครับช่วงสงกรานต์ต้องสวมหมวกกันน็อกนะโอ้โห อ้าวเทอ้าวแย่ เอาครับเพชรเตชินเดินเข้าหาว้าวมาครับเดินตรงให้แบบมนุษย์ไม้ตรงสนั่นลูกคลองบางแก้วโอ้โห เอาครับมาเดินเข้าหาแบบมนุษย์ไม้ครับจงสนั่นลูกคลองบางแก้วครับว้าวโอ้โห เอาลุกมารอบทิศทางครับไว้เพชรบูรพาครับว้าว แย่ โอ้โห มาดูกันต่อครับ อ่าพีบมามองเจเตจิตเป็นจักรยานซะแล้ว เอาแล้วครับโอ้โหแล้วก็เคาะต่างฝ่ายต่างเคาะเอาแย่ มายังก็จะตัดทุเรียนครับ ต้องเป็นดีจึงเอาหมดยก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 ครับหมดยก
มาชมยกที่สี่ของมวยคู่นี้ครับ
ครับเอาครับจบยกที่สี่ครับ ขอบคุณนะครับเสียเบิร์ด เวทีแสงสีเสียงครับ เอาละครับแล้วก็ตัวหนังสือดิจิตอลครับโอ้โหเป็นสวัสดิการสถานท่องเที่ยวครับขอบคุณเสียเบิร์ดเพื่อนรักของอบตจ้อนครับ ขอบคุณ ชาติที่ทั้งชาติอบตจ้อนไม่มีวันลืม กับไฟเพชรบุรพาทำยังไง อัพมากับสาด อยากจะสาดน้ำสงกรานต์เอาเตะเขาแล้วก็จับลุนเอง เอาเป็นไรหรือเปล่าครับ เดี๋ยวสต็อปเวลาแป๊บหนึ่ง ครับเดี๋ยวดูแป๊บนะเป็นอะไรหรือเปล่าครับกระจับเลื่อนที่นะโอเคครับ กลับขอบคุณไปอย่างสูงนะครับ ลูกสิงห์สิงห์หน้าเมืองครับ จำหน่ายขายบัตรให้ได้ถึงห้าสิบกว่าใบครับ ต้องขอขอบคุณมาดาวการนี้ครับสำหรับลูกสิงห์สิงห์หน้าเมืองครับ ขอบคุณเวที ออแกไนครับเสียเบิร์ดครับต้องขอขอบคุณครับแสงสีเสียง ตัวหนังสือป้ายตัวเลขดิจิตอลครับ ขอบคุณมาดาวการนี้ครับบนเวทีอันทรงเกียรติครับ อ่าขอเรียนเชิญนะครับท่านที่อยู่ภายนอกอยากชมมวยนะครับ ว่าตอนนี้เปิดฟรี
เปิดฟรี
ตัวเล็กมวยไทยใจใหญ่กว่าตับครับ
เปิดฟรีแล้วพอล้อมลงเลยจะได้เย็น
เปิดฟรีครับมากันเลยครับเข้ามาชมกันอย่างเข้ามาอยู่อย่างจูใจครับเปิดฟรีครับเปิดฟรีครับ
เขาบอกว่าเปิดฟรีแล้วเจ้าหน้าที่พระล้อมเอาลงเลยพระล้อมจะได้เย็นบ้าง <laughs> อ๋ออ่าโอเค
ออกผ้าผ้าไม่เอาออกครับ
ยัง
เออผ้ายังไม่เอาออก
เอาไว้เงี้ย
เดี๋ยวเอะอะเราปิดประตู
อ่า
เอะอะเราปิดประตูใส่กุญแจ
อ่ะว่ากันต่อให้เวลาท่าน
อ่า เดี๋ยวอาจจะมีเสียงอยู่รูหมูอยู่ตึกอ่ะ ใช่ อ่า อ่า เอาละครับ โอ้โห อาฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ไปเก็บมังคุด มา พรุ่งนี้ไปเก็บมังคุดฝ่ายน้ำเงินฝ่ายแดงให้ไปตัดทุเรียนนะ อ่า อ่าครับเพชรเตชินมาวันนี้ต้องใช้ความพยายามมือขยันช่วยขยี้ทิ้งทั้งไหลตุ้ม ล็อกโอ้โห ตั้งกำแพง ไว้ตั้งกำแพง มาไบรท์เนี่ยวันนี้ ว่ามา แข็งแกร่งเหลือเกิน แต่ว่ายังไม่แน่ครับยังไม่แน่ เอาละครับยังไม่แน่ครับแน่พี่ว่าไม่แน่และน้องโอ้โห แย่ เอาครับไปกระโจนทีมาทีหนึ่งไม่โดนเพชรเตชิน มันนุกน้อยเดินเข้าหารัดเอวมาได้เปรียบไว้ไอ้ใบมีเอวไอ้เพชรเตชินไม่มีเอว อ่าโอ้โห ไอ้ใบ ไอ้ใบมีเอวไอ้เพชรเตชินไม่มีเอว หมดยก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 เดี๋ยวชมยก อ่าครับ ยกสุดท้ายครับ จากกันด้วยมิตรภาพอันดีงามครับเชื่อมสัมพันธไมตรีสงกรานต์ปีหกสิบเจ็ดมา ลืมความหลังครับอ่า อ่าครับแต่เทพบุตรยังนรงค์เนี่ย สมัยต่อยก่อนต่อยกับเกตแก้วสอพายกุมารครับโอ้โห ไฟละเวทีครับโอ้ยมา ดูอ้าวโหพลิกอ้าวไปจะไปไม่ไปแหล่อ้าว อ้าวครับว้าว โอ้โหครับเพชรเตชินจะคว้าว้าว ไว้ไม่คว้าครับลังเกียจ เขาบอกว่าลังเกียจโอ้โห ล้มทั้งคู่ครับล้มทั้งคู่ ครับยกเว้นกรรมการอย่างเดียวที่ไม่ล้ม เมื่อกูนี้คว้ากระบาลเมืองระยอง นักมวยทับสองคนบอกว่าว่ายังกับอีหนูทับโอ้โห อ่า อ่าครับดูกันต่อครับเพชรเตชินมา เพชรเตชินสืบเท้าเข้าหาเฮ้ยไปขู่ไม่เข้า มา ไปขู่ไม่เข้าโอ้ เข้ามาทำไมยามวิการ มาเดี๋ยวแจ้งอบตจ้อนนะเนี่ย โอ้โหหรือก็สารวัตรต๊อกเนี่ย มาข้อหาบุกรุกเนี่ย เอาละครับดูครับทีมเอาครับไม่โดน ครับเพชรเตชิน เดินทีบเบียดโอ้พลิกเอาละครับโหนโอ้โหพลิกเอาไม่ไป ลุยกันต่อครับเดินยากสามขุนเดี๋ยวไปหันไปมองเทพบุตรสังกะโลงเอาไงดีแม่ เอาละครับมาขึ้นเคยนะดีเคยประชันความหล่อกับเกตแก้วทองไพกุมารมาแล้วนะครับเทพบุตรสังกะลงเนี่ย จำบ้านเลขที่ไม่ได้ด้วยกันทั้งคู่ ชกโอ้ เอาครับดู อ่าครับมาหาเจอหรือไม่เจอครับมา หาเจอหรือไม่เจอมาเอาหมดอยู่
หมดยกสุดท้ายครับ
จุบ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 โอ้โห อ่าครับมาสรุปแล้วคือ ไม่ได้แปลงฟันเลยแปลงกันมาทั้งคู่ครับเลยต่างฝ่ายต่างหนีครับ ครับชูน้ำเงินครับ ไบรท์เพชรบูรพาชนะด้วยคะแนน ครับโอกาสหน้าไว้หน้าแก่ตัวกันใหม่ครับไม่เป็นไรครับกีฬามีแพ้มีชนะครับ กีฬามีแพ้มีชนะครับไม่ว่ากันครับ
เดินทางมาถึงคู่นี้เป็นคู่ ป้องกันแชมป์รุ่น ยี่สิบห้ากิโลกรัม